สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับผมหรือ ROM นะครับผมก็วันนี้จะมาทำเทคนิควิธีการฟาร์มเจ้าตัว Dog Tooth นะครับผมหรือเขี้ยวสุนัขนะครับ เพราะว่าในแต่ละกิลเนี่ยใช้จำนวนมากเลยนะครับผมในการอัพตู้นะครับผมตู้ที่เอาไว้แลกพวก Peak Shard กับอุปกรณ์ในการ guild war นะครับ ในบ้านกิลเนี่ยก็ช่วยๆกันหยอดนะครับ ดังนั้น เจ้าตัวเขาเนี่ยมันสามารถ หาได้จากที่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหานะครับ ก็คือ Time Rift นะครับผมในการลง Time Rift นี่แหละ จริงๆผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วที่ว่าลง 5 คนรับของคนเดียว แล้วทีนี้เนี่ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆว่าทำไมบางทีผม เอาไปลงก็จริง แต่ว่าของก็หลุดไปเข้าตัวรองบ้างนะครับ หรือ วาร์ปแล้วบางทีได้ของน้อยนะครับผม แล้วก็บางทีวิ่งหนีไม่ทันนะครับ จนของมันเด้งเข้าตัวรอง วันนี้ผมจะมาทำให้ดู 3 ครั้งนะครับ แบบช้าๆแล้วก็ชัดๆ ก็คือรับของทั้งหมดเลยคนเดียวนะครับ ลองดูให้ดีผมจะอธิบายให้ในคลิปนะครับ ผมจะเปิดให้ดู 3 รอบ ดังนั้นก็ตั้งใจดูแล้วกันนะครับ จะได้ ทำกันให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผมบอกเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยได้รับหลายอันนะครับ จากที่ผมลองลง 1 ตัวละครสามารถลงได้3ไม่ใช่ 1 ID สามารถลงได้ 3 ตัวละครนะครับ แล้วตัวละครนึงเนี่ยมันลงได้วันละ 5 รอบนะครับ อย่าลืมว่าลงได้วันละ 5 รอบ คุณจะได้ทั้งเงินทั้งของเยอะมากนะครับ ต่อวันได้หลายแสนนะครับ ผมกล้าการันตีได้เลย ถ้าคุณทำเนี่ยทุกวันน่ะยังไงคุณก็มีเงินนะครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจคุณไม่ได้ทำก็จบครับนะทุกอย่างมันก็จบครับ ผมจะให้ดู รูปร่างหน้าตาของมันอยู่ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเขี้ยวตัวนี้เนี่ยอันหนึ่ง120,000เลยนะครับ บอกเลยว่าใช้เยอะจริงๆครับ แล้วราคามีแต่ขึ้นกับขึ้นนะครับผม หาก็ยากนะครับ แล้วบ้านกิวใช้ทีนึงเยอะมากนะครับ หยอดทีนึงเนี่ย 1.5 ล้านเลยนะ อย่างบ้านกิวที่ผมหยอดกันอยู่เนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้ที13 อันนะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวดูวิธีฟาร์มกันละกัน อย่างที่บอกว่าเคยทำไปแล้ว แล้วทีนี้มีคน อย่างที่บอกว่าเขาลงกันแล้วก็มันไม่ได้นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้แบบช้าๆชัดๆเลย โอเค เราไปดูกันเลยนะครับ ที่ตัวแรกผมจะทำให้ดูตัวละครละครั้งเดียวนะครับ ไป รอยแยกก็คือที่นี่นะครับผมถ้าใครไม่รู้จริงๆเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม อันดับแรกคุณจะต้องติ๊กแยกรับนะครับสำคัญที่สุดเลยต้องติ๊กแยกรับ ถ้าเกิดว่าคุณกดสุ่มเนี่ยมันจะหลุดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวละครยังไม่ออกจากทางลิฟต์แต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณติ๊กแยกรับเนี่ยตัวละครที่อยู่ภายใน 15 เมตรในหน้าจอเนี่ยถ้าเกิดว่ามันวิ่งหลุดจากหน้าจอไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้รับของนะครับ ดังนั้นที่สำคัญที่สุดคือติ๊กแยกรับ 2 ก็คือ ตัวที่จะเป็นตัวกดรอยแยกนะครับนะตัวขวาบนสุดนะครับ ให้เอาทุกตัวเดินตามตัวนี้ไว้ยกเว้นตัวหลักนะครับ ฟังง่ายๆนะครับยกเว้นตัวหลักตัวหลักต้องยืนเฉยๆแต่ทุกตัวเนี่ยที่เหลือเนี่ย3ตัวเนี่ยต้องวิ่งตามตัวที่กดรอยแยกเท่านั้นนะครับมันถึงจะทันแล้วทีนี้เนี่ยเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ กดรอยแยกขึ้นมานะครับแล้วกดแมปใหญ่เห็นไหมครับผมกดแมปใหญ่นะครับกดแมปใหญ่ขึ้นมาแล้วก็กดปุ๊บผ่านเลยแล้วรอให้วงกลมมันขึ้นก่อนนะครับ เนี่ยวงกลมมันขึ้นก่อนฟึบเนี่ยคือนับตัวละครแล้วแล้วคุณค่อยกดวิ่งออกไปนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วดูของที่เข้าตัวนะครับมันจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับทุกตัวจะไม่มีตัวไหนที่ของหลุดเข้าไปเลยเห็นไหมครับ ผมขึ้นให้ดูนี่คือ4หน้าจอนะครับจริงๆคือ5หน้าจอแต่ขึ้นให้ดูแค่4หน้าจอ เห็นไหมครับ เนี่ยง่ายๆครับก็คือเราได้รับของหมดเลยถูกไหมจาก5ตัวละครนะครับ แล้วก็เดินออกมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับซึ่งมันได้บ่อยมากนะครับเจ้าตัว Dog Teeth เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ เห็นไหมครับ1อัน คือในรอบนึงเนี่ย1ตัวละครนึงเนี่ย ผมต้องได้แน่ๆ1อันนะครับนะยังไงก็ต้องได้ได้มากสุดก็เคยได้4อันนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือตัวละครแรกนะครับจบไปนะครับ มัน drop แล้วนะครับต่อมาดูตัวละครที่2ของผมนะครับ ตัวละครที่2ของผม อันนี้คือตัวรองเหมือนเดิมนะครับติ๊กแยกรับสำคัญที่ติ๊กแยกรับนะครับ ผมจะลงให้ดู3ครั้งอย่างที่ผมบอกนะครับทำเหมือนกันโดยรอบนี้เนี่ยผมจะให้ตัวจอขวาล่างสุดเป็นตัวกดนะครับเป็นตัวกดข้ามรอยแยกนะครับผมใช้ข้าวปั้นแรกมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วก็กดทุกตัวตามตัวที่กดรอยแยกนะครับส่วนตัวเราให้ยืนเฉยๆ นะครับติ๊กแมปใหญ่ขึ้นมากดปุ๊บพอวงกลมขึ้นล้อมรอบเราถึงวิ่งนะครับ ต้องรอวงกลมขึ้นล้อมรอบก่อนเพราะว่าถามว่าทำไมใช่ไหม ก็คือ การที่ ให้วงกลมมันขึ้นล้อมรอบเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะนับตัวละครว่ามีทั้งหมดกี่ตัวถ้าเกิดว่าคุณรีบวิ่งออกไปนะครับคุณวิ่งออกไปก่อนมันก็อดนะครับเท่ากับว่าตัวของจากตัวละครนั้นมันจะไม่ได้เห็นไหมครับผมได้อีกอันหนึ่งแล้ว นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็ได้มาอีกอันหนึ่งแล้วโอเค ก็จบไปนะครับต่อไปตัวละครที่3นะครับนี่คือตัวละครที่3ผมทำให้ดูชัดๆชัดๆแล้วหวังว่าทุกคนจะทำได้แล้วนะครับ กดแยกรับครับเหมือนเดิม แล้วก็รอบนี้ตัวขวาบนจะเป็นตัวกดรอยแยกนะครับนะจอขวาบนจะเป็นตัวกดรอยแยกนะครับให้กดปึ๊บ นะครับ แล้วก็อย่าลืม map ใหญ่นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าทุกตัวเนี่ยยกเว้นตัวหลักให้กดตามตัวที่กดรอยแยก พอวงขึ้นค่อยวิ่งออกนะครับ อย่างรอบนี้เนี่ย อาจจะเสียของไป2ชิ้น เพราะว่าตัวพระผมเนี่ยมันดันทะลึ่งกดเบส ก็ไม่เป็นไรครับแค่2ชิ้นแต่เราก็ยังได้อยู่ดีเห็นไหมครับ ไม่เป็นไรครับของหลุดไป2ชิ้น คือจริงๆแล้วเนี่ยแบบที่ผมสอนเนี่ยมันจะได้ 100% นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมดันเอาพระมันดันใช้ skill เบสพอดี จริงๆผมลืมติ๊กออกครับ ทำอย่างนี้ยังไงก็ได้ 100% นะครับ ของ5ตัวครบอย่างที่ผมบอกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วถามว่าที่นี่เนี่ยมันมีความดียังไงสำคัญยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเจ้าตัว Dog Teeth เนี่ยก็คือฟันสุนัขเนี่ยมันได้เยอะเห็นไหมครับ ผมได้5อันนะครับ อย่างที่ผมลงรอบนี้นะครับ ก็ได้มา5อัน จริงๆเคยได้ถึง 7-8 อันด้วยนะครับ ก็คือเคยได้ถึง 7-8 อัน แต่ว่าทีนี้ผมไม่ได้อัดเอาไว้ก็อันนี้มาอัดซ่อมให้สำหรับคนที่ ไปทำตามแล้วแบบวาร์ปไม่ได้ ติดนั่นติดนี่ของเด้งเข้าตัวอื่น ผมทำให้แล้วแบบช้าๆแล้วก็ชัดๆนะครับ ดูนะครับ วันหนึ่งถ้าคุณทำเนี่ย เวลาคุณขายของต่อตัวหนึ่งเนี่ยโห มันได้เยอะนะครับ หลายหมื่นนะครับ 4-5 หมื่นเลยนะครับ นั่นคือแค่ของขยะนะ แล้วไหนจะเนี่ย พวกตาออกอีกอะ พวก Solid Shell นะ พวกนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ไอ้เสื้อบ้าเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับนะ โอ้มีเยอะมากจริงๆนะครับ เอาไปเจาะรูแล้วโยนขายเลยนะครับ เอาไปเจาะรูตีบวกแล้วก็ไปโยนขายครับ แล้วเอาตัวเด็กมาดึงนะครับ มันก็ทำให้เราได้เงินขึ้นมาอีกนะครับ มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เอาไปเจาะรูแล้วไปตีบวก แล้วไปเอาตัวเด็กนะครับ ที่เรามีเงินอยู่เยอะๆมาดึง ไปดูว่าบวกไหนมันไม่ค่อยมีคนลงขายก็เอาตัวเด็กมาดึงนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ของเรียบร้อยให้ดูหมดแล้วอ่ะอีกนิดนึงสำหรับบางคนไม่รู้จริงๆว่าการ์ดเทม Outskirt เนี่ยมันไปยังไงนะครับ เอ๊ะมันจะให้ดูป่าวะโอเคมันให้ดูนะครับ ก็คือรอยแยกเนี่ยมีทุกที่นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยผมแนะนำที่นี่ไป ที่นี่ก็โอเคนะครับ ผมก็ได้บ่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคลิปนี้มาทำซ่อมให้ก็เลยไม่อยากทำที่เดิม ก็เลยทำที่นี่ให้นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Dog Teeth เนี่ย มันก็มีความสำคัญต่อบ้านกิวนะครับ ก็เลยมาทำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือที่นี่นะครับ Gardhem Outskirt นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สั้นๆนะครับ ผมไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ ยังไงก็ ฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมนะ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับ รับประกัน 2 ปี เปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับผม by เติมเกมเลยนะครับ มั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับ ถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ bye bye อีกนิดนึงนะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมต้องมาลง100ชั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะมาสายนิดนึงนะครับ พอดีว่าต้องออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปธุระนะครับ แล้วเจอกันครับ bye bye